สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ บรรยากาศยามเช้าเช้า มาแล้วค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ครูพันธ์ก็มาถ่ายบรรยากาศ สถานที่โรงเรียนบ้านหนองมะแว่นร่มรื่นมากเลยค่ะ จะมาถ่ายต้น อ่าราชพฤกษ์ค่ะ มาถ่ายดอกราชพฤกษ์ เอามาดูค่ะ เอฟ ซี มาดูค่ะ โอ้โห วันนี้สวยงามมากค่ะ วันนี้ยิ่งสวยนะคะ ดอกข้างบนนู่นนะ ดอกข้างบนเริ่มบาน บานสะพรั่งแล้วค่ะ ข้างล่างก็ไม่ยอมถดถอย หมายความว่าข้างล่างก็ยังไม่ยอม ที่จะร่วงโรยนะคะ ก็คือบานนานมาก แล้วก็มีนกกา ต้นนี้ โอ้โห ต้นนี้ก็จะบานแข่งแล้วนะคะ เนี่ย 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 ต้นนี้ก็จะบานแข่งแล้ว อันนี้เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ เนี่ย อีกต้นหนึ่ง แต่ว่า เป็นเหมือนจะตายแล้วนะ เนี่ย แต่ยังไม่ตาย ดูสิคะเนี่ย สวยงามมากเลยค่ะ นี่ เมื่อวานครูพันธ์ถ่ายดอกเนี่ย สวยสวยเนี่ยค่ะ เหมือนกิ่งไม้ที่เหมือนต้นไม้เหมือนจะตายแล้ว แต่ไม่ใช่นะคะ ออกดอกเต็มเลยค่ะ ต้นที่สอง อันนี้ก็ต้นแรกต้นนี้ค่ะ ต้นแรกต้นที่สองสวย สวยงามมากเลยค่ะ ดู ดู เอฟ ซี ดู สวยมากเลยค่ะ สวยที่สุดเลยค่ะ ถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะคะ ธรรมชาติ ความงามของธรรมชาติ ผสมผสานกลมกลืน อ่า กับดอกราชพฤกษ์ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีนกน้อย บินไปบินมา ได้ยินเสียงนกไหมคะเนี่ย เสียงนก จิบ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 อยู่ เสียงนกกา อ่า บาง บางตัวก็ยังไม่ได้บินออกจากรัง เขาก็คุยกับลูกเขาอยู่ แต่บางตัวก็เริ่มบินออกจากรังไปหาอาหารมาให้ลูกแล้วค่ะ ตามภาษาตามวิถีชีวิตของนก นู้นบางตัวก็จับอยู่บนสายไฟ นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ตุลากัน ตอนนี้คมพันธุ์ไทยอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะ อยู่ที่ริมรั้ว ถ่ายต้นดอกราชพฤกษ์ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาอัปเดต อ่า มาอัปเดตดอก ราชพฤกษ์หรือบ้าน บ้านเฮาเอิ้นดอกคูณนะคะพี่น้อง ดอกคูณ ดอกค่ำ ดอกคูณ ดอกคูณ เขานิยมปลูกในสถานที่ราชการโดยปลูกอยู่ ที่ไหนก็ บ้าน บ้านเฮาเอิ้นว่า เป็นสิริมงคลนะคะ ค่ำคูณ สิริมงคล สวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ถ่ายกับ เอฟ ซี ได้ดู สวยที่สุด สวยที่สุด สวยที่สุดเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงพันมาถ่ายให้ดูอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ